ไม่มีใครเราก็จะทำอะไรกันลึกลับลึกลับ
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนค่ะวันนี้เรา
เราจะมารีวิว
จะมาทำเป็นโลโก้หรือ anything จริงกับเบลกันนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมาทำเป็น basic กันก่อนนะคะ เดี๋ยวแป๊บ นะเดี๋ยวเราขออนุญาตคุยกับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราบอกว่า ไปอัดคลิป ก่อน นะ โอเคค่ะเราก็เลยบอกเพื่อนไปแล้วนะคะโอบาไป1นาที21แล้วโอเคก็ขั้นตอนแรกค่ะเราต้องโหลดโปรแกรม FaceQ นะคะชื่อตามนี้เลยแล้วผู้หญิงผู้ชายก็แล้วแต่วันนี้เราก็จะแต่งเป็นตัวเราแต่งเป็นตัวเรานะคะ ทำเสียงอย่างนี้เพื่ออะไรคะ บ้าไปแล้วค่ะ วันนี้จะว่าเลยนะวันนี้ก็จะมาแต่งเรา อันนี้หรือเปล่าที่เราใช้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเพื่อนถามค่ะก็ต้องขอไว้ด้วยนะที่ต้องคุยแล้วโอ้เราทำเสียงค่ะ ก็ถ้าใครได้ดูคลิปนี้นะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆนะแล้วก็ใครอยากให้เรา ไอ้นั่นอะ อะไรอะ อยากให้เราแบบว่า อยากให้แบบเล่นเกมอะไรก็บอกมาได้นะคะ วันนี้จะแต่งตัวเราชอบปัดผมอย่างนี้ แล้วก็ เราเป็นคนผมสีออกน้ำตาลน้ำตาลอ่อนน้ำตาลเข้มไม่รู้อะเอาน้ำตาลเข้มนะ
ไม่เห็นเป็นผมสีเลยเจ้
เราเป็นคนทรงหน้าแบบนี้ เป็นได้ผมสีน้ำตาล
ดำ
เราเป็นคนขาวนะคะแล้วก็
ขาว แต่ไม่รู้ว่าผมดำ
ตาอย่างนี้ไหม เอาตาอย่างนี้แหละเนาะเราขี้เกียจเลือกค่ะแล้วก็ ปากนี้นะคะเราต้องมาอย่างรวดเร็วค่ะเราไม่มีจมูกนะคะเพราะเราไม่อยากมีค่ะ <laughs> โอเค เราเป็นคนใส่แว่นตา ใส่แว่นตากลมๆ
ที่วัด
แล้วก็เราเป็นคนชอบใส่เสื้อแบบว่าเปิดไหล่อะนึกออกไหม เปิดอะไรแบบนั้นอะแบบนั้นอะอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย ประมาณเนี้ยนี่แหละ อย่างงี้ อะไรอย่างงี้ แล้วก็เราชอบใส่หมวกเงี้ย
โอ้ยจะไปที่ไหน
โอเค เอาแบบนี้เลยเนาะ เอา
อะไรกันเนี่ย
โอเค แล้วก็
นี่
เอาอย่างนี้
ก็บอกว่าจะเจอ
นี่งัว
ใส่ตัวกระดูก
เอาอีกไหม
ปีศาจมา
โอเคค่ะ คลิปนี้ลาไปก่อน ขอให้ชอบนะคะ บ๊ายบาย